สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเส้นทางนักเทรดกันสำหรับเส้นทางนักเทรดนะฮะในคลิปนี้ มันจะเหมาะกับใครขอบอกก่อนเลยนะครับ คนแรกที่จะเหมาะคือมือใหม่นะครับคือมือใหม่ๆเลยมาเนี่ยไม่เกิน3เดือนเนี่ยควรจะดูฟังคลิปนี้จนจบ คนที่2นะกลุ่มที่2ที่น่าจะดูนะครับก็จะเป็นคนที่เทรดมาสักระยะหนึ่งละเทรดมาแล้วแต่ทำไมครับ ยังส่วนใหญ่ยังเสียอยู่นะฮะ เทรดส่วนใหญ่ยังขาดทุนอยู่นะครับได้บ้างเสียบ้างได้บ้างเสียบ้างแต่ส่วนใหญ่จะเสียนะครับหรือเล่นจนล้างพอร์ตเลยนะฮะก็จะเหมาะกับ คลิปนี้มากๆคลิปนี้จะช่วยคุณได้ อันที่3นะครับสำหรับคนไหนนะฮะ ที่เทรดแล้วยังรู้สึกกลัวตลาดนะฮะเทรดแล้วแบบโหมือสั่นตื่นเต้นนะฮะเอ๊ะไม่รู้จะได้กำไรขาดทุนกำไรก็ตื่นเต้นขาดทุนก็ตื่นเต้นกำไรก็เครียดเสียก็เครียดนะครับ เหมาะมากนะครับอันนี้เหมาะมากนะครับ ในเส้นทางนักเทรดเนี่ยเราจะแบ่ง part นะฮะหรือส่วนเนี่ยเป็น2ส่วน ส่วนแรกนะครับเราจะพูดถึงคุณคือใครเป้าหมายในการเทรดคืออะไรแล้ว trader ที่ดีนะฮะควรจะมีวิธีคิดอย่างไรนะครับนี่คือ part ที่1ส่วน part ที่2นะฮะเราจะมาพูดถึง ถ้าจะเป็นนักเทรดที่ดีต้องมีอะไรบ้าง step ก็จะเป็น1 2 3 4อะไรก็ว่าไปนะครับ คลิปนี้อยากทำให้เป็นคลิปสั้นๆคลิปที่ไม่ยาวนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันยาวเกินนะอาจจะตัดแบ่งเป็น2คลิป แต่ดูจากสภาพแล้วนะสไลด์ที่เตรียมมานะครับตั้งใจทำมากนะมันก็จะข้อมูลเยอะนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นฟังผมพูดเป็นหลักละกัน โอเค เริ่มเลยนะครับ มาดูอันแรกนะครับ เส้นทางนักเทรดนะฮะจากศูนย์ถึงฝันเลยนะไปฝั่งฝันนะแล้วแต่คุณจะฝันอะไรคุณก็ได้อย่างนั้นบางคนฝันอยากได้เงินเยอะๆบางคนฝันอยากได้ เทรดแล้วสนุกสนุกบางคนเทรดแล้วอยากเป็นงานประจำก็ลองดูนะครับ เบื้องต้นคำถามแรกคือ คุณอยากมาเทรดเนี่ยคุณมาเทรดเพื่อ เป้าหมายในการเทรดของคุณคืออะไรนะครับสำคัญมากนะเป้าหมายในการเทรด นะครับ เป้าหมายแรกนะครับเรามาเทรดเพื่ออะไรครับเรามาเทรดอันที่1คือเรามาเทรดเพื่อสนุก อันที่2นะฮะเรามาเทรดเพื่อเป็นงานเสริม หรืออันที่3นะฮะเรามาเทรดเพื่ออิสรภาพนะครับคือพูดง่ายว่า full time อะ เทรดแล้วไปเที่ยวได้อะไรเงี้ยนะครับ1 2 3เนี่ย คิดไม่เหมือนกัน มันก็ทำให้เราทำไม่เหมือนกันยกตัวอย่างเช่นคุณมาเทรดแบบสนุกๆเหมือนคุณซื้อหวย แทงไปเลยนะซีซัวแทงไปเล่นไปเล่นไปเสียเงินนิดๆหน่อยๆขำๆหัวเราะ ลงที80 บาท100 150อะไรเงี้ย เสียก็ขำๆไปไม่เป็นไร แต่ถ้ากลับกันคุณบอกว่าคุณอยากทำงานแบบเป็นงานเสริมมีรายได้เสริมเดือนนึงประมาณ 10,000 20,000 อะไรเงี้ย คุณไปขับ Grab นะครับคุณไปขับแท็กซี่คุณมาเปิดร้านทำอาหารคุณก็ต้องหาความรู้และคุณก็ต้องทุ่มเทเวลาให้มัน นะครับคุณก็ต้องหาโอกาสหาเวลาศึกษาหาข้อมูลจริงไหม อยากจะขายของคุณก็ต้องรู้จะขายอะไรไปเอาของจากไหนอยากจะทำเปิดร้านอาหารคุณก็ต้องทำอาหารเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมบอกทั้งหมดเนี่ย มันเป็นเป้าหมายครับถ้าคุณรู้เป้าหมายถ้าคุณเช่นคุณจะไปเชียงใหม่ คุณรู้แล้วเป้าหมายคุณอยู่ภาคเหนือ ยังไงคุณก็เดินขึ้นเหนือนะคุณจะไม่ลงใต้นะฮะจริงไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมกำลังจะบอกคุณคือคุณต้องรู้ก่อนคุณมาเทรดทำไมเป้าหมายเราคืออะไร แต่ไม่ต้องตกใจนะเป้าหมายเราเปลี่ยนได้วันนี้เรามานั่งคิดโอ้ฉันเทรดสนุกสนุกไปก่อน อนาคตเริ่มพอเทรดได้เทรดได้ละเริ่มเห็นโอกาสละ เฮ้ยอยากได้เป็นงานเสริมก็ได้นะครับแต่เบื้องต้นเรามารู้ก่อนว่าเราจะทำอะไรเราจะได้ไม่เครียดนะครับ เราเลือกอะไรก็ได้อย่างนั้นนะเช่นเรามาเทรดสำหรับสนุกสนุกนะฮะ เราก็ใช้ลงเงินน้อยๆเล่นน้อยๆเราจะได้ไม่เครียดเสียทีนึงเราก็หัวเราะขำๆเหมือนโดนหวยกิน นะครับ มาเล่นแบบไม่คิดมากเสียแล้วช่างมันนะครับนี่คือ mindset นะฮะถ้าเล่นแบบขำๆต้องคิดแบบนี้ไม่งั้นเล่นแล้วเครียด ต่อมาเป็นงานเสริมนะอันนี้ละมาละ คุณต้องลงทุนลงแรงนะฮะแล้วก็ทำไมครับใช้ลงเวลาศึกษาหาข้อมูลมีความรู้ระดับหนึ่งคิดว่าเหมือนเรามาทำงานนะครับเราไปทำงานเราเลิกงานมานะครับ ตอน 6 โมงเย็นนะครับ ทุ่มหนึ่งเริ่มเทรดครับเทรดถึงทำไมครับเทรดถึง 2 ทุ่มเลิกพอละ โอเคนะไม่เทรดมากกว่านี้ หรือเราก็ต้องไปหาข้อมูลอ่านข้อมูลนะฮะว่าเอ๊ะเราจะเทรดยังไงตลาดไหนถึงเหมาะกับเรา เราจะเทรดสินค้าอะไรดีเทรดทองคำเทรดคู่เงินนะครับหรือจะเทรดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตอนนี้เราต้องอาศัยความรู้ละ แต่ถ้าเราเป็น full time trader นะครับเหมือนเราทำงานนะเราไปสมัครงานเราจะเป็น full time เนี่ยเราต้องถามตัวเองก่อนงานมันเหมาะกับเราไหม เรารับความเครียดได้ไหมรับความผันผวนได้ไหมเงินมันอาจจะไม่มั่นคงเดี๋ยวได้มากเดี๋ยวได้น้อย กำไรมาต่อเนื่องไหมอะไรเงี้ย หรือเราควรมีแผนสำรองไหมไม่ได้ปั๊บมีเงินจากที่อื่นนะครับเพราะฉะนั้น full time trader ก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้าง ใช้ความรู้ลงความรู้ลงความเสี่ยงลงอารมณ์ ไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกับพวกงานเสริมละ ไม่เหมือนกับพวกมาเล่นแบบขำๆละเพราะฉะนั้นผมกำลังจะบอกว่าไม่ผิดนะครับใครเลือกอะไรก็ไม่ผิดแต่เลือกอะไรมันจะมีวิธีการจัดการของมัน ถ้าคุณเลือกเป็น full time แต่คุณมากดแบบขำๆอ่ะกดขึ้นกดลงซีซัวนะฮะอันเนี้ยเหนื่อยนะครับถ้าคุณอยากเป็นงานเสริมนะครับคุณก็ต้องลงทุนลงเวลาระดับหนึ่งโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ถ้าคุณ ไม่รู้เลยนะคุณก็จะกดมัวซีซัวไปหมดนะครับไม่ได้นะต้องรู้ก่อนนะว่าจะทำอะไร ตัวต่อมานะครับ เรามาดูก่อนว่าคนปกติที่อยากมีเงินเพิ่มนะผมใช้คำว่าอยากมีเงินเพิ่มนะ มันจะมีคนอยู่3แบบก็คือ1นักเก็บตังค์ นักเก็บอันที่2นะครับนักลงทุน อันที่3ครับคือนักเทรดนะครับ3คนนี้นะฮะ3กลุ่มนี้ไม่เหมือนกันนะครับนักเก็บเงินนะฮะก็คือได้เงินเดือนมาเก็บนะครับ คือคุณจะเก็บเงินได้เนี่ยฟังเลยนะ คุณต้องใช้น้อยกว่าคุณที่หาได้ ถ้าคุณหาได้100นะครับแล้วคุณบอกว่าอุ้ยผมหาได้100แต่คุณใช้120คุณไม่มีทางเก็บเงินได้แค่หาได้100ใช้100คุณก็ไม่มีทางเก็บได้ วันนี้มันจะดีมากถ้าคุณฟังผมแล้วและคุณยังไม่เคยมีเงินเก็บเลยยังไม่เคยมีเงินเก็บเลย คุณอยากจะเทรดคุณต้องมีเงินก่อนเพราะนั้นคุณก็ต้องรู้จักเป็นนักเก็บก่อน นักเก็บนะครับ เน้นความมั่นคง มีเงินเก็บเงินไปซื้อของเขาจะไม่ชอบความเสี่ยงนี่คือพวกนักเก็บเพราะนั้นเขาจะฝากเงินในธนาคาร คำพูดของเขาคือจะเก็บเงินให้ได้ 300,000 ใน3ปี มีเงินในบัญชี1ล้านใน3ปีเป็นต้นนะครับหรือก่อนอายุ40ควรจะมีเงินในบัญชี2ล้านบาทอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะนี่คือพวกนักเก็บจะไม่ค่อยชอบความเสี่ยงชอบความมั่นคง แต่ถ้าคุณเป็นนักลงทุนนะครับคุณชอบความเสี่ยงระดับหนึ่ง เงินที่คุณต้องการนะฮะให้คุณมีเงินระดับหนึ่งแล้วคุณต้องการให้เงินคุณเพิ่มขึ้น เอาชนะเงินเฟ้อลงทุนระยะยาวนะพวกนี้ ส่วนใหญ่จะลงทุนในหุ้นในทองคำในที่ดินนะครับหรือในคอนโดอสังหาริมทรัพย์หรืออะไรก็แล้วแต่หรือในกองทุนรวมอะไรก็ได้พวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นนักลงทุน นักลงทุนมีนิสัยคือ คุณต้องมีความรู้ระดับหนึ่ง นะครับมีเงินระดับหนึ่งนะครับ จากนักเก็บเงินจะเป็นนักลงทุนก็คือแต่ เหนือสิ่งอื่นใดคุณต้องมีเงินก่อนไงคุณต้องมีเงินก่อนนะฮะ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นนักลงทุนจะรับความเสี่ยงได้ระดับหนึ่งนะแต่นักเก็บเนี่ยไม่ค่อยชอบรับความเสี่ยงละเดี๋ยวเก็บเก็บเงินหายไม่ไหวแต่ถ้านักเทรดนะครับจะเป็นพวกลงทุนระยะสั้น รับความเสี่ยงได้สูงถ้าเป็นเล่นหุ้นนะก็เป็นพวก day trade นะฮะหรือไม่ก็ week trade นะเล่นไปรายวันเลยฮะ หรือเทรดพวก option นะที่เราเทรดกันนะฮะหรือเทรดพวก warrant นะฮะ DW นะฮะพวกนี้ก็จะเป็น รับความเสี่ยงได้สูงนะครับ โอกาสกำไรกำไรเยอะโอกาสเสียเสียเยอะนะ ต้องดูก่อนถามตัวเองว่าเราคือใครเรารับความเสี่ยงได้ไหมถ้าเงินหายไปเยอะๆเราจะทำไงมี ลงเอาเงินลงมา 10,000 บาทถ้าหายไปทั้ง 10,000 บาทเรารู้สึกไงถ้าเรารู้สึกไม่ไหวนะคุณก็ไปเป็นนักเก็บเงินซะ นะฮะก็อย่ามาเทรด ตอนนี้ต้องเข้าใจก่อนนะว่าคุณคือใคร นะครับคุณจะเป็นนักเก็บเงินหรือคุณเป็นนักลงทุนหรือคุณเป็นนักเทรด มาดูส่วนต่อมานะครับข้อดีและข้อเสียของการเทรดนะครับ ก็เลยมีคนถามผมว่าจะมาพูดทำไมก็จะเทรดอยู่แล้วเนี่ยก็อยากจะเทรดอยู่แล้วนี่จะเทรดอยู่แล้ว เนี่ยไม่งั้นไม่มาดูคลิปนี้หรอก และจะมาพูดข้อดีข้อเสียทำไมเทรดได้เลยถูกต้องครับคุณเทรดได้เลยครับไม่มีปัญหาจริงๆแต่ยกตัวอย่างเช่นนะสมมติเราขับรถไปทางที่เราไม่เคยไปเลยผลปรากฏเราขับรถไปเนี่ยแล้วข้างหน้ารถมันติดติดติดเราก็จะหงุดหงิดเฮ้ยทำไมรถติดจังไปสายแล้วเนี่ยอะไรเงี้ยเป็นต้น สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพราะเราไม่รู้ว่าเขาทำถนนอยู่ หรือไม่รู้ว่ารถเสียไม่รู้อะไร เราไม่มีการเตรียมพร้อม ไม่มีการเตรียมตัว ถ้าเรารู้เราว่ารถถนนเส้นนี้รถมันเสียหรือว่า เขาทำถนนเราก็จะเผื่อเวลาไว้จริงไหม ถ้าเกิดอะไรขึ้นเราก็รู้ว่าอ๋อเดี๋ยวเราเตรียมแผนทางหนีทีไล่ไปทางนี้ทางนี้นะฮะอย่าไม่มาทางนี้ดีกว่าหรือถ้าจะต้องไปทางนี้จริงๆก็เผื่อเวลาไว้ เหมือนกันครับถ้าเรารู้ทั้งข้อดีและข้อเสียของการเทรด เราจะได้รู้ว่าเราต้องเตรียมตัวยังไงเตรียมเงินเท่าไหร่ เวลาเราเทรดแล้วเสียอารมณ์เราจะได้ไม่หงุดหงิดนะฮะเราจะได้รู้ว่าอ๋อมันก็เป็นแบบนี้นั่นแหละ หรือเรารู้ว่าอ๋อถ้าเราเกิดเทรดเสียแล้วเราจะมีวิธีการจัดการอารมณ์ของเรายังไงนะครับ เหมือนที่ซุนวูเขากล่าวว่ารู้เขารู้เราลบ100ครั้งชนะ100ครั้งหมายความว่าไงครับหมายความว่า ถ้าคุณรู้แน่ๆว่าตัวคุณเนี่ยลบแล้วแพ้แน่ๆคุณจะลบไหมคุณก็ไม่ลบจริงไหมคุณรู้แน่ๆคุณใส่ออเดอร์ไปแล้วมีโอกาสแพ้ตลาดแน่ๆคุณก็จะไม่เข้า แต่บางครั้งที่คุณเข้าเพราะมันอารมณ์นะครับใส่ไว้ต้องเอาคืนหมาต้องชั้นเลยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมกำลังจะบอกคือถ้าเรารู้ตัวเองเรารู้ตลาดเราก็จะรู้ว่าเราต้องรับมือมันยังไงนะครับมาดูกันเลยนะครับ มาดูข้อดีของมันก่อนนะฮะเทียบกับทั้งตลาดหุ้นและเทียบกับทั้งเราเอาเงินไปเปิดธุรกิจเช่นไปเปิดร้านขายของไปเปิด ร้าน เขาเรียกว่าร้านขายข้าวอะไรก็แล้วแต่นะครับเปรียบเทียบกัน ตลาด Forex เนี่ยมันสภาพคล่องสูงมากนะครับคือพูดง่ายซื้อปุ๊บได้ซื้อขายปั๊บได้ขายเลยไม่ต้องรอนะครับแต่ถ้าคุณไปเปิดร้านหรือซื้อหุ้นนะฮะ คุณก็ต้องรอคนมาซื้อต่อคุณแต่ Forex เนี่ยเปิดปั๊บมีคนซื้อเลยขายปั๊บมีคนซื้อเลยคุณจะซื้อปุ๊บก็มีคนขายเลย เป็นตลาดที่เข้าถึงง่ายนะเปิด24ชั่วโมงปกติคุณเปิดร้านเนี่ย คุณต้องรอนะครับโอ้ลูกค้ามานะฮะเปิดร้าน9โมงนะฮะ ไปปิด5โมงได้เงินช่วงนั้นนะฮะแต่ถ้าเทรดเนี่ยคุณอยากเทรดกี่โมงก็ได้ตลาดหุ้นนะฮะก็ยังมีปิดนะฮะตอนเย็นๆแต่ Forex เนี่ยเปิดทั้งวันทั้งคืนนะครับจันทร์ถึงศุกร์เผลอๆนะออปชั่นเนี่ยเทรดเสาร์อาทิตย์ได้อีกนะฮะ มีความยืดหยุ่นสูงครับคุณตลาดขึ้นคุณก็เล่นได้ตลาดลงคุณก็ทำกำไรได้นะครับ ส่วนใหญ่ค่าธรรมเนียมจะต่ำนะอันนี้ตัดไปก่อน และเขามีเครื่องมือเครื่องไม้ให้คุณเรียบร้อยแล้ว อย่างยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณจะไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแน่นอนครับคุณต้องไปซื้อทั้ง หม้อไหจานชาม อะไรก็แล้วแต่แต่เนี่ยมาเปิดปุ๊บคุณเปิดปุ๊บมาเลยครับอุปกรณ์ indicator มาให้เรียบร้อยหมดแล้ว มีบทวิเคราะห์มีนู่นมีนี่ให้ทุกอย่างเลยนะครับง่ายมากเพราะเขาต้องการทำไมครับอำนวยความสะดวกให้คุณคุณจะได้เทรดง่ายๆ พอคุณเทรดง่ายๆโอกาสเสียคุณก็จะง่ายขึ้นเขาจะได้เงินจากคุณนะครับก็ระวังดีๆด้วย ไม่มีการควบคุมจากตลาดภายในอันนี้แปลว่าอะไรครับปกติแล้วมันมีคนคุมนะมันมีเจ้านะจริงๆคุณจะเทรดทองเทรดอะไรไม่มีเจ้าแหละ แต่โอกาสที่เขาจะคุมนะฮะมันค่อนข้างยากนิดนึงเพราะคนมันทั้งโลกรวมมาซื้อ ถ้าเขาจะคุมเนี่ยมันต้องแบบเขาต้องเป็นรายใหญ่มากๆแต่ถ้าเทียบกับตลาดหุ้นเนี่ยมันต่างกันนะมันอาจจะมีเจ้ามือนะฮะลากหุ้น 2-3 ตัวเนี่ยลากปั๊บปั๊บปั๊บซ้ายๆขวาๆไป แต่เขาอาจจะไม่มีเจ้าก็ได้นะมันอาจจะเป็นไปตามกลไกตลาดนะครับ แล้วก็ เนื่องจากความผันผวนมันสูงฟังนี้นะเนื่องจากความผันผวนมันสูง มันก็จะทำให้ทำไมครับมีโอกาสเก็งกำไรได้สูง ถ้าคุณซื้อมาปั๊บวันนี้ซื้อมาราคา10บาทพรุ่งนี้ก็10บาทมะรืนนี้10บาทผ่านไปปีนึงก็10บาทมันไม่มีความผันผวนเลย โอกาสที่ทำกำไรก็จะไม่มี ในขณะเดียวกันเพราะความผันผวนมันสูง คุณซื้อ10บาท มีสิทธิ์ราคาลงไปนิดหน่อยคุณมีสิทธิ์เจ๊งเลยนะความผันผวนมันสูงมากโอเคไหม ได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรที่เป็นข้อดีมันก็เป็นข้อเสียด้วยอะไรที่เข้าตลาดง่ายแปลว่าเรามันทำให้เราควักเงินในกระเป๋าเราลงไปง่าย อย่างออนไลน์เนี่ยโอ้โหซื้อง่ายขายคล่องนะซื้อง่ายจริงๆครับเห็นไหมอยู่บ้านกดจึ๊กๆซื้อมันเอาเงินออกจากกระเป๋าเราง่าย จำไว้นะข้อดีทุกข้อก็คือข้อเสียด้วยเหรียญมี2ด้านนะครับ มาดูต่อนะครับถ้าเปรียบเทียบกับลงทุนเปิดร้าน ถ้าคุณมาทำการเทรดนะครับ คุณสามารถใช้เวลายืดหยุ่นก็ได้คุณจะไปเทรดที่ร้านกาแฟก็ได้คุณจะไปอยู่ที่ไหนก็ได้คุณจะเทรดตอนเช้าก็ได้ตอนบ่ายก็ได้ตอนเย็นก็ได้ แต่ถ้าคุณลงทุนเปิดร้านปั๊บโอ้โหเวลาที่คุณจะได้เงินเนี่ยมันจะเป็นอาจจะ10 โมงนะฮะถึง5 โมงเย็นหรือคุณอาจจะเปิดตอนเย็นนะฮะแต่เพียงแต่ว่าเงินที่คุณได้เนี่ยมันก็จะเป็น จังหวะเป็นเวลาที่ร้านเปิด ถ้าสภาพคล่อง แน่นอนครับยกตัวอย่างเช่นอยู่ดีคุณจะเลิกกิจการ คุณตกแต่งซื้อของอะไรมาแล้วคุณจะเลิกกิจการ จานชามพวกนี้คุณเอาไปขายโต๊ะเตอะเนี่ยคุณเอาไปขายมันได้ราคาไม่ดีสภาพคล่องมันต่ำคนไม่ค่อยมาซื้อ และคุณเวลาคุณไปลงทุนทำกิจการอะไรสักอย่างหนึ่งคุณต้องมีค่าเช่าค่าตกแต่งค่าสถานที่แม้กระทั่งจะทำออนไลน์ก็ต้องไปทำไมครับมีสต็อกมีต้นทุนมีนู่นมีนี่แต่งหน้าร้านอะไรทุกอย่างนะ ต้นทุนค่อนข้างสูง แต่ถ้ากลับกัน คุณมาเทรดเนี่ยต้นทุน ทุนเริ่มต้นนะฮะคุณไม่ต้องใช้สูงมากคุณใช้สัก100 เหรียญ 3,000 บาทคุณก็เทรดได้แล้ว มาดูความเสี่ยงครับความเสี่ยงเนี่ยสูงทั้งคู่ทั้งจะเปิดร้านขายของก็ความเสี่ยงสูงโอกาสเจ๊งมี นะแต่เทรดนะฮะความเสี่ยงสูงมากใช้เสียงสูงนะสูงมากๆโอเคนะ และการเทรดนะฮะคุณต้องใช้ความรู้ค่อนข้างสูงใช้ทักษะที่ค่อนข้างสูงนะครับไม่งั้น มันเทรดโอกาสเสียสูงแต่ถ้าคุณเปิดร้านก็ไม่ใช่ว่าคุณต้องไม่มีความรู้เลยนะคุณก็ต้องไปรู้นะจะเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวก็ต้องรู้เส้นเอามาจากไหนเครื่องปรุงซื้อที่ไหนดีราคาเท่าไหร่คนขายราคาเท่าตั้งราคาเท่าไหร่ควรทำยังไงสูตรอาหารเป็นยังไงโอ้เยอะเหมือนกันคุมลูกน้องยังไงคุมเงินยังไงโปรแกรม คุมต้องมีโปรแกรมซื้อขายไหมไอ้พวก POS อะพวกยิงหน้าร้านตึ๊ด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 เก็บเงินยังไงอะไรยังไงนะฮะ มาดูด้านรายได้นะครับสรุป ก็คือความรู้ต้องสูงทั้งคู่นะ ฮะมาดูรายได้นะฮะถ้าคุณเปิดร้านสักระยะหนึ่งละปีหนึ่งละแล้วคุณอยู่ตัวได้ละคุณได้เงินแน่ๆคุณเดาได้ละคุณได้เงินเท่าไหร่ แต่การเทรดนะครับ คุณเล่นมาปีหนึ่งนะฮะไม่การันตีว่าคุณจะได้เงินเท่าไหร่นะไม่รู้เลยนะเพราะนั้นรายได้ไม่มั่นคง นะครับ การควบคุมและการปรับปรุงถ้าคุณนะครับเป็นเจ้าของร้าน คุณอยากปรับปรุงอะไรคุณก็ปรับปรุงเลยเรื่องของคุณเงินของคุณแต่ถ้าคุณมาเทรด การควบคุมตลาดไม่ได้อยู่ที่คุณมันอยู่ที่ตลาดนะครับตลาดไปยังไงคุณก็ต้องตามเข้าไป มาเรื่องสุดท้ายนะความเครียดและอารมณ์นะครับ ถ้าคุณเทรดส่วนใหญ่นะคุณต้องรับความเครียดที่ค่อนข้างสูงอ่ะเพราะมันเดิมพันด้วยเงินมันเห็นเลยเงินมันหายไปในเลขในบัญชีมันลงไปเลย แต่เวลาคุณได้เงินคุณจะรู้สึกอารมณ์ดีกระปี้กระเป๋าโอ้ยเมื่อไหร่ตลาดจะเปิดอยากเล่นอยากเล่นสนุกนะครับแต่เวลาเสียคุณจะหน้าแบบหน้าแก่เลยนะเข้ามาหน้า เด็กบางคนนะฮะหน้าอายุ20นะเล่นเสียนะหน้าอย่างอายุ60นะหน้าแก่เลยนะโอเคนะระวังดีๆการลงทุนนะฮะถ้าเปิดร้านนะฮะความเครียดก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีแต่อาจจะน้อยกว่าหน่อย หันนะสรุปผมกำลังจะบอกว่า ถ้าคุณมองว่ามันคือการลงทุน นะครับการเปิดร้านกับการเทรดคล้ายๆกันต้องใช้ความรู้นะครับต้องใช้ความรู้แต่การเทรดมันดีอย่างหนึ่งคือคุณเทรดจะเลิกละคุณเหลือของปั๊บคุณขายปั๊บได้เงินคืนมาเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้านะฮะมาดูการเทรดนะฮะข้อดีกับข้อเสียนะครับ การเทรดเนี่ยข้อดีคือมันยืดหยุ่น เทรด Forex เทรดได้24ชั่วโมงนะฮะเล่นตอนไหนก็ได้นะครับ และสภาพคล่องก็สูงพูดไปแล้วนะฮะแต่มันมีข้อเสียนะฮะเนื่องจากสภาพคล่องมันสูงนะฮะมันเทรดได้ตอนไหนก็ได้มันโอกาสเงินจะออกจากคุณ มีตลอดเวลาเพราะฉะนั้นอย่าอยู่ในตลาดนานๆเคลียร์นะครับ และการเทรดนะครับค่อนข้างจะเครียดนะฮะต้องใช้ทักษะนะครับไม่งั้นคุณจะเครียดเลยนะเครียดเครียดจริงๆโอเคแต่ข้อดีคือคุณไม่ต้องสต็อกสินค้านะฮะของมันอยู่ในมือคุณเป็นตัวเลขทั้งนั้นเลยคุณไม่ต้องไปซื้อของตอนเช้าไม่ต้องเอาของมาสต็อกไม่ต้องเอาของมาวางไม่ต้องนับสต็อกอะไรเงี้ยเป็นต้นของไม่เน่าไม่เสียทันนะครับนี่คือการเทรด เพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกคุณคือคุณต้องเข้าใจก่อนว่าข้อดีมันมีเยอะนะครับแต่ข้อเสียมันโคตรเยอะเลยนะครับโอเค ลงทุนเปิดร้านก็มีข้อดีนะฮะมีรายได้มั่นคงนะฮะโอเคถ้าคุณประสบความสำเร็จคุณก็สบายๆเมื่อกี้พูดไปหมดแล้วนะครับคุณสามารถควบคุมปรับปรุงอยากเปลี่ยนแปลงอะไรได้ข้อเสียก็มีครับลงทุนสูงบริหารจัดการร้านต้องใช้พนักงานใช้ความรู้เหมือนกัน ร้านค้านะฮะก็ต้องมีความเสี่ยงจากการแข่งขันอยู่ดีคุณเปิดร้านขายดีปุ๊บ มีร้านอีกร้านนึงมาเปิดข้างๆแย่งลูกค้าคุณไปก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกคุณว่าทำอะไรก็มีความเสี่ยงหน้าที่ของคุณคือควบคุมความเสี่ยงครับ ควบคุมความเสี่ยง หรือบริหารความเสี่ยง นะครับ อ่ะจบนะครับอันนี้คือ part ของการเปรียบเทียบการเปิดร้านการลงทุนการเทรดนะครับ
ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและรับชมคลิปดีๆก่อนใคร